หลังจากที่เราได้สวดมนต์ไหว้พระเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้ปฏิบัติสมาธิกรรมฐานกัน โดยการนั่งสมาธิเป็นเวลาประมาณ ห้า นาที ให้เรานั่งท่าขัดสมาธิ เอาเท้าขวาวางทับบนเท้าซ้าย ยืดตัวให้ตรง แล้วพนมมือขึ้น เพื่อขอสมาทานพระกรรมฐานก่อน ให้ว่าตามดังนี้ อุกาสะ อุกาสะ นับโอกาสบัดนี้ ข้าพเจ้าขอสมาทาน ซึ่งพระกรรมฐานที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ดีแล้ว ขอคณิกะสมาธิ อุปการสมาธิ อัปปนาสมาธิ และวิปัสสนาญาณ จงบังเกิดมีในขันธสันดานของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะตั้งสติกำหนดไว้ที่ลมหายใจเข้าออก ลมหายใจเข้ารู้ ลมหายใจออกรู้ สามหนและเจ็ดหน ร้อยหนและพันหน ด้วยความไม่ประมาท ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเถิด ต่อไปให้เราค่อยๆเอามือขวาวางทับมือซ้าย พยายามยืดกายให้ตรง ดำรงสติให้มั่น แล้วค่อยๆหลับตาลงเบาๆ หายใจเข้าลึกๆ ยาวๆ แล้วค่อยๆผ่อนลมหายใจออก หายใจเข้าก็รู้ว่าหายใจเข้า หายใจออกก็รู้ว่าหายใจออก ให้เอาสติไปจับที่ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก หายใจเข้าภาวนาในใจว่าพุทธ หายใจออกภาวนาว่าโธ หายใจเข้าพุทธ หายใจออกโธ พุทโธ พุทโธ ให้สังเกตที่ลมหายใจอุ่นๆ ที่สัมผัสกับปลายจมูกของเรา แล้วค่อยๆผ่านลงมาทางลำคอ ลงสู่ปอด เมื่อหายใจเต็มปอดแล้ว เราจะรู้สึกว่ามีความสุข อิ่มสบาย และสงบเย็นที่ใจ หายใจเข้าพุท หายใจออกโธ พุทโธ พุทโธ ถ้าเรารู้ว่าเผลอสติไป แล้วจิตไปคิดเรื่องอื่นอยู่ ให้รีบดึงสติกลับมา ให้มาจับที่ลมหายใจ พร้อมกับภาวนาว่า รู้ตัวหนอ รู้ตัวหนอ แล้วกำหนดลมหายใจเข้าออก พุทโธ พุทโธ ก็พอสมควรแก่เวลา ให้ค่อยๆกำหนดรู้ตัวออกจากสมาธิ ค่อยๆลืมตาขึ้นเบาๆ แล้วพนมมือขึ้น แล้วภาวนาในใจว่า สาธุ ด้วยอานิสงส์ผลการปฏิบัติสมาธิกรรมฐานนี้ ขอความมีสติความสงบสุขแห่งจิต ความปล่อยวาง จากความยึดมั่น ถือมั่น และความหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวง จงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้า และบุคคลอันเป็นที่รักของข้าพเจ้า ด้วยเถิด อนุโมทามิ